บทความจาก Phone Arena นะครับ นักวิจัยด้านความปลอดภัยจาก Georgia Tech และ Ruhr University เยอรมนีนะครับ พบช่องโหว่ร้ายแรงในชิป A15 A16 และ A17 ของ Apple นะครับ ซึ่งใน iPhone 13 14 15 16 นะครับ โดยช่องโหว่เหล่านี้มีชื่อว่า FLOP นะ False Load Output Prediction และ SLAP นะครับ Speculative Load Address Prediction นะครับ ที่ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถขโมยข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ได้เพียงแค่ผู้ใช้เข้าชมเว็บไซต์ที่มีโค้ด JavaScript หรือ WebAssembly นะครับที่เป็นอันตรายนะครับผมช่องโหว่ตัวเหล่านี้นะครับคือแฮกเกอร์เนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้เช่นอีเมล Gmail ประวัติการสั่งซื้อใน Amazon นะครับและประวัติการใช้งาน Reddit นะครับและตำแหน่งใน Google Map และกิจกรรมใน iCloud Calendar ได้นะครับซึ่ง Apple ได้รับการแจ้งเตือนนี้เนี่ยตั้งแต่ตอนมีนาและกันยายนปี 2024 นะครับแต่ยังไม่มีpatch แก้ไขอย่างเป็นทางการนะครับโดย Apple เนี่ยระบุว่าช่องโหว่นี้เนี่ยยังไม่มีความเสี่ยงทันทีต่อผู้ใช้นะก็คือผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ปิดการใช้งานตัว JavaScript ใน Safari และ Chrome นะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับแต่การทำเช่นนี้เนี่ยอาจทำให้เว็บไซต์บางแห่งเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับนอกจากนี้ควรอัปเดต iOS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับและระมัดระวังในการเข้าชมเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างช่วยกดคอมเมนต์และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ